10 ปีที่แล้วความทรงจำที่หนูรู้สึกว่าโดนรถ10 ล้อทับมันเป็นยังไง มีการที่หน้าอกเนี่ยเริ่มคล้อยมีช่องระหว่างตรงกลางหน้าอกนะคะทำให้หน้าอกเนี่ยมันออกมาทางด้านข้างศศิค่ะศศิสินทวีค่ะ Top 5 Miss Supranational Thailand 2022 ค่ะ ประสบการณ์การทำหน้าอกครั้งแรกในชีวิตของศศินะคะ ย้อนกลับไป 10 ปีที่แล้วค่ะ มันเป็นประสบการณ์ ที่เลวร้ายเลยก็ว่าได้ในชีวิตของหนูเองนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่เราไม่ได้ศึกษาข้อมูลในการทำหน้าอกมาก่อนนะคะแล้วก็ไปทำเลยเนี่ยกลายเป็นว่าครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นความทรงจำที่หนูรู้สึกว่าโดนรถ10 ล้อทับมันเป็นยังไง คือตอนนั้นรับรู้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเจ็บมันทรมานมากเวลาแต่ละเวลาที่มันจะผ่านไปแต่ละวิเนี่ยคือหนูทรมานทุกวินาทีเลยค่ะ ได้เกิดปัญหาขึ้นหลังจากนั้นนะคะ ก็เริ่ม มีการที่หน้าอกเนี่ยเริ่มคล้อยคล้อยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เวลานอนเนี่ยมีช่องระหว่างตรงกลางหน้าอกนะคะทำให้หน้าอกเนี่ยมันออกมาทางด้านข้าง แล้วก็หลักๆเลยที่สังเกตเห็นนะคะ เวลาเราอาบน้ำแล้วเราส่องกระจกอะที่มันเด่นเลยก็คือนมผิดรูปค่ะ มันมีการบุบของหน้าอกด้านขวาที่หนักมากๆค่ะ ก็คือส่วนบนของหน้าอกด้านขวานะคะ มีการบุบลงมาเลยค่ะ หนูก็เลยมันไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็เลยมารู้จักกับที่นี่นะคะ เพราะว่าเห็นรีวิวที่นี่ว่าแบบโอ้โห รีวิวดีมากในการทำหน้าอกนะคะเราก็เลยมา consult กับหมอค่ะ คุณหมอนะคะก็แนะนำอย่างดีเลยค่ะ คุณหมอก็เช็คให้ว่าจริงๆ แล้วมันถึงเวลาที่ควรที่จะเปลี่ยนแล้วจริง ๆ นะคะ ทุกคนฝากทุกคนเป็นกำลังใจศศิด้วยค่ะ ตอนนี้ศศิตื่นเต้นแล้วก็แอบกลัวด้วยว่าด้วยความที่เจอประสบการณ์ครั้งแรกมา วันนี้ก็รอลุ้นนะคะว่าเป็นยังไงแล้วจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังค่ะ บ๊ายบาย